อาสิงรวาท อาสิงรวาทพระปฐมบรมกษัตริย์ ขัตติยาเปรื่องปราด พระราชกรณียกิจ ทรงเป็นนักรบผ่านพิภพผู้ทรงฤทธิ์ ประกาศสิทธิ์เจ้าพระยาจักรี ก็ตั้งบุรีเมืองแปง ประวัติศาสตร์ 2319 เจ้าพระยาจักรีตรีธาทัพประทับพักแวง ทรงสมนัส รื่นรมไตรมต้นแปง บารมีพระองค์โดยแท้ เมืองแปะเมืองปฐม บรม กษัตริย์ไทย ชาวบุรีรัมย์ รวมพลังตั้งจิตอธิษฐาน อายขยมกรานพระบารมีที่ยิ่งใหญ่ เพื่อน้อมรำลึก พระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง อาสิงรวาท พระปฐมบรมกษัตริย์ ขัตติยาเปลืองปราด พระราชกรณียกิจ ทรงเป็นนักรบผ่านพิภพผู้ทรงฤทธิ์ ประกาศสิทธิ์เจ้าพระยาจักรี ก่อตั้งบุรีเมืองแปง ประวัติศาสตร์ 2319 เจ้าพระยาจักรีกรีธาทัพประทับปักเวง ทรงสมนัส รื่นรมไตรมต้นแปง บารมีพระองค์โดยแท้ เมืองแปะเมืองปฐม บรม กษัตริย์ไทย ชาวบุรีรัมย์ รวมพลังตั้งจิตอธิษฐาน อายขยมกรานพระบารมีที่ยิ่งใหญ่ เพื่อน้อมรำลึก พระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง
เป็นการขับร้องสด โดยท่านเฉลิมพล พลวัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ